คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกกำลังวิ่งหนีคุณไป เหมือนเรากำลังยืนนิ่ง ๆ อยู่บนชานชาลาที่ผู้คนขวักไขว่รถไฟขบวนแล้วขบวนเล่าวิ่งผ่านหน้าไป พร้อมกับเสียงประกาศที่ไม่คุ้นหู จุดหมายปลายทางที่ไม่เคยได้ยินชื่อ แต่เรากลับก้าวขาขึ้นไปไม่ได้สักขบวน ความเร็วของโลกภายนอกมันช่างสวนทางกับความนิ่งงันข้างในใจเหลือเกิน ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เราอยู่ในยุคที่ความรู้มีอายุขัยสั้นกว่านมในตู้เย็น งานที่เคยทำมา 10 ปี อาจหายไปในวันพรุ่งนี้ด้วยเทคโนโลยีที่เราเพิ่งเคยได้ยินชื่อเมื่อวาน ทักษะที่เคยเป็นเหมือนอาวุธคู่กาย ก็อาจกลายเป็นของเก่าเก็บในพิพิธภัณฑ์ได้ในเวลาไม่นาน หลายคนบอกว่านี่คือสัญญาณของความล้มเหลว คือการถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าความรู้สึกนี้ต่างหากคือสัญญาณของการเริ่มต้นที่ดีที่สุดล่ะครับ เราถูกสอนมาตลอดว่าการเรียนรู้มีจุดสิ้นสุด เราเรียนในโรงเรียน เข้ามหาวิทยาลัย แล้วรับใบปริญญา มันเหมือนใบประกาศว่า ยินดีด้วยคุณเรียนจบแล้ว เราแขวนมันไว้ข้างฝาด้วยความภูมิใจ แล้วก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน โดยเชื่อว่าการเรียนได้จบสิ้นลงแล้ว แต่นั่นคือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่สุด ใบปริญญามันไม่ใช่เส้นชัย แต่มันคือบัตรเข้าชมสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าชีวิตจริงต่างหาก และการหยุดเรียนรู้ก็เหมือนการเดินเข้าสวนสนุก แล้วนั่งนิ่ง ๆ อยู่บนม่านนั่งตัวแรก ไม่ยอมเล่นเครื่องเล่นชิ้นไหนเลย การเป็นนักเรียนตลอดชีวิต ไม่ใช่การกลับไปนั่งในห้องเรียน ไม่ใช่การลงทะเบียนเรียนปริญญาโทใบที่ 2 3 หรือ 4 และมันก็ไม่ใช่การอ่านหนังสือทุกเล่มบนโลก แต่มันคือทัศนคติ มันคือการยอมรับด้วยหัวใจที่เปิดกว้างว่า ฉันยังไม่รู้ และนั่นไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือประตูบานแรกสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ มันคือการมองโลกด้วยสายตาของเด็กน้อยที่เห็นทุกอย่างเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นไปหมด การได้ลองชิมอาหารรสชาติที่ไม่คุ้นลิ้น การได้ฟังเพลงในภาษาที่ไม่เข้าใจ การได้คุยกับคนที่มีอาชีพที่เราไม่เคยรู้จัก ทั้งหมดนั้นคือห้องเรียนที่ไม่มีวันปิด ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณเรียนรู้เรื่องการทำอาหาร คุณไม่ได้แค่เรียนรู้วิธีผสมเครื่องปรุง แต่คุณกำลังเรียนรู้เรื่องเคมี วัฒนธรรม และศิลปะแห่งการใส่ใจ คุณกำลังเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับคนที่ปลูกผัก คนที่หาปลา และคนที่นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับคุณ เมื่อคุณเรียนรู้ประวัติศาสตร์ คุณไม่ได้กำลังท่องจำปีพุทธศักราช หรือชื่อของกษัตริย์ แต่คุณกำลังนั่งลงข้างๆ คนในอดีต แล้วฟังเรื่องราวของเขา ฟังความหวัง ความฝัน และความผิดพลาดของพวกเขา เพื่อที่จะเข้าใจว่าโลกของเราในวันนี้ถึงเป็นแบบนี้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ด การวาดรูป หรือแม้แต่การซ่อมจักรยาน คุณไม่ได้แค่เพิ่มบรรทัดในเรซูเม่ แต่คุณกำลังพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า ฉันทำได้ ความมั่นใจที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความมั่นใจที่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แต่มันคือความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองที่ค่อยๆ งอกงามขึ้นมาจากข้างใน การเป็นนักเรียนตลอดชีวิต คือการปฏิเสธที่จะให้ตัวเองกลายเป็นคนของเมื่อวาน คือการทำให้จิตวิญญาณของเรายังคงเคลื่อนไหว ไม่แข็งกระด้างไปตามกาลเวลา มันคือการเติมน้ำมันให้กับไฟแห่งความสงสัยใคร่รู้ที่เราทุกคนเคยมีในวัยเด็ก แต่กลับปล่อยให้มันมอดดับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เราไม่ได้แค่รู้มากขึ้น แต่เราเป็นมากขึ้น เราไม่ได้แค่ทำได้มากขึ้น แต่เราเข้าใจมากขึ้น มันคือยาวิเศษที่ต้านทานความกลัวการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุด เพราะเมื่อคุณรักการเรียนรู้ คุณจะไม่ได้มองการเปลี่ยนแปลงว่าเป็นภัยคุกคาม แต่จะมองว่ามันคือโอกาสที่จะได้เจอเครื่องเล่นชิ้นใหม่ในสวนสนุกชีวิต กลับไปที่ความรู้สึกบนชานชาลานั้นอีกครั้ง บางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามรถไฟทุกขบวนก็ได้ บางทีการเป็นนักเรียนตลอดชีวิต อาจหมายถึงการเรียนรู้ที่จะสร้างรถไฟขบวนใหม่ที่เป็นของเราเอง แล้ววันนี้เด็กน้อยในตัวคุณอยากจะเรียนรู้อะไรเป็นสิ่งแรกครับ